น้องปูนะครับผมน้องปู ทำเป็นเล่นนะครับผมกัดจริงๆรอบนี้ เดี๋ยวปล่อยมันก่อนครับเอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้โหไป นี่ครับผม โอ้ยบางหอยบางลูกนะครับมันก็จะเป็นตัวเล็กๆประมาณนี้นะ บางตัวมันก็ใหญ่นะครับผมนี่บางตัวก็จะรุ่นประมาณนี้ ถ้าเรา สับไม่ดีนะครับ สับหรือว่าเอาเสียมจุ้ยลงไปนี่ก็อาจจะโดนหอยนะผม เราก็ต้องเป้าหน่วยใหญ่เนาะ
หอยใหญ่หอยใหญ่ หน่วยเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
หมดแล้วเนาะมันเหลือตาคนกับบ่จักเขานะ โอ้มาตั้งแต่ตอนพอกันพุ่นมานี่นะตั้งแต่ตอนไปยอดน้ำกรด
ตอนไหน เออ ว่านี่
วันนี้เต็มปุ๊
บ่อยากมือเลยว่า <laughs> ว่านี่บ่อยากมือเลย
มื้อนี้
มื้อนี้ก็ผักว่าเฮ้ย
<laughs>
หัวน้องมื้อนี้เลาะเทงนี่เจอ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับผมวันนี้พรานหมีก็อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะวันนี้พรานหมีจะพาไปโขหอยนะครับผมหรือว่าไปขุดหอยตาม คันแทนานั่นเองนะครับ วันนี้ก็ มาทีหลังเพื่อนนะครับ ผมมาในตอนนี้ก็ 11:30 นนะครับผมกว่าจะทำธุระเสร็จนู่นนี่นั่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรถ ชาวบ้านนะครับที่มาหาก่อนผมตั้งแต่เช้านะครับผมตั้งแต่ผมตื่น นอนตอนไปหยอดน้ำกรดนะครับ เขาก็ได้มาหาก่อนนะฮะ เมื่อก่อนก็ ที่มารอบก่อนนะครับพรานหมีก็ไปหาอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ก็เลย เปลี่ยนฝั่งนะฮะเพื่อที่จะมาหาอยู่ฝั่งนี้ นะครับไม่รู้ว่าหอยจะตัวใหญ่หรือ ไม่ใหญ่ยังไงก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะ นี่ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับผม คือร้อนอบอ้าวแบบร้อนมากๆเลยนะ แต่ทำไงได้นะผมก็ ต้องมาหาอยู่หากินนะครับ ก็จะกะไปหาไปขายนะครับผม หอยโขก็ อยู่ที่กิโลกรัมละ70 บาทนะครับผม กิโลละ70 บาท ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับเพราะกว่าจะขุดได้ในแต่ละตัวมันก็ค่อนข้างที่จะ เจ็บมือนะครับผมเดี๋ยวเราไปสอบถามกันดีกว่า ว้าเต็มกระตาแหละ
พญานาคเลยละร้อยแล้วกับ
ร้อยละ
โอ้ร้อยบ่ได้ อันนี้
โอ้มาตั้งแต่ตอนพอกันพุ่นมานี่นะตั้งแต่ตอนไปยอดน้ำกรวด
ตอนไหน เออ
โนบางอย่างบางอย่าง
ว่านี่
วันนี้เต็มปุ๊
บ่อยากมือเลยว่ะ <laughs> ว่านี่บ่อยากมือเลย
อ้าว
วันนี้ได้จ้ะ
มื้อนี้
วันนี้ก็ผากว่าเฮ้ย
<laughs>
โหแล้ววันนี้เลาะเทงนี่เจอเขารถหน้า
เออเลาะไปนี่ก็พอได้อยู่
อ้า เขาก็แก๊กๆเนาะมี
จากโลละส่ำนี้นะ
ตั้งแล้วเว้ย
ประมาณ2 โลเนาะ
ฮอดบ่
มันหนักขี้ดินเด้ถ้าล้างขี้ดินออกก็บ่ฮอดแล้วเนาะ จน 11 โมง
โตโต ว่านี่เนาะ
ว้าว
ฮอดบ่อยากมือไอ้นูดว่ะ
ก็เลยได้หลายเนาะ
โอ้ว่านี่คักเด้อบ้าน
ก็หาซักเอาไว้จังซี่เลย
อืม
เข้าไปหาสิเลยสัตว์เมื่อวานนี่นะ
นี่ มันนี่แล้วว่านี่นี่แล้วนี่ ฟูไอ้ชิดอยู่ฟู
โอ
เติงอยู่ฟู
้
อีจอมอยู่จ้างอีจอมอยู่ทางไหน
มาจากพนออันนี้นะ
ห้า
หาพนอผู้
หกไอ้นุชฟู ก็สร้างคอนเทนต์เนาะปีน้องมึงเนาะ
มาหาโคหอยนี่แล้วนี่
เชื่อจีม
นี่ไงเสียมนี่ คลองก็อยู่ในถุงบ่ทันจกออกมาซื้อ
ไป
ได้รอบละคลองบ่ได้
ไปไปไป รอบละโค้งขนาด
<laughs> เออรอบละคลองบ่ได้
นี้ละนี่
โลละ60 70เนาะไผสิบ่อยากได้เงิน
ฮอดบ่มี
อ๋อ70 บาทนี่เนาะเพิ่นขาย70 บาทว่ะก็เลยโย่70ก็มาหาโคขายแล้วนี่
ก่อนพญานาคมันลอยได้กูลอยแล้ว
ถึงแล้วนะ
ต้องเอาเสียมซับเบิ่งเนาะดอนไหนมันมีก็จะสิเป็นเสียง
อันนู้นใหญ่เลยเนาะมีเนาะคุ้มเลยเนาะ
เออถ้ามามันก็คุ้มเนาะอันเมืองโลงบ่ได้ใหญ่ปานนี้เฮาไปหามื้อเดียวโอ้บ่
แม่นี่บอก
นิดเดียวตัวแบบ ตัวน้อยๆอ่ะหากับโอ้ก็ละเต็ม
กูเราไม่แต่ได้ตัวน้อยๆได้ค่อยเอ้ย
<laughs>
แม่นแท้บ่เซอ
กูไม่ได้ได้ตัวใหญ่ได้ บอกให้เบิ่งละลักอาย
<laughs> ตัวน้อยจนรักอาย <laughs> หารอบไปนี่ละ
เนาะน้ำมันท้องมันสิผู้ไปหาไอ้หนูผู้ไป ไอ้ชิดผู้
นี่ครับผมกะว่าจะมาหาตรงบริเวณนี้ ไปเรื่อยๆนะฮะก็ มีร่องรอยอีกแล้วนะฮะนี่ <laughs> ร่องรอยที่เขามาขุดเอาก่อนนะ เขาก็จะใช้เสียมนะครับ ใช้เสียมเพื่อที่จะมาสักลงแบบนี้นะครับ เราก็จะทิ่ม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 ลงไปแบบนี้ตรงไหนที่มันมีหอยนะครับมันก็จะได้ยินเสียงดังก๊อกนะครับ ตรงนั้นแหละครับหอยมันชุมเราก็จะสามารถ ขุดเอาหอยขึ้นมาที่หนึ่งก็ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ บางอันก็ บางหลุมนะครับบางหลุมก็เราก็จะได้ประมาณสัก เป็น10นะผมบอกเลยว่าเป็น10ถ้ามาครั้งเดียวแบบ ถูกที่ของมันนะแบบโอ้โห แจ่มๆนะฮะบอกเลย แต่พรานหมีก็ไม่เคยได้ขนาดนั้นนะครับได้เยอะสุดก็ อยู่ที่หลุมละ 4-5 หน่วยนะครับผม 4-5 ลูกนะ หอย 4-5 ตัวอ่ะหอยเขาเรียกน่าจะเรียกเป็นตัวนะครับไป นู่นทางนู้นก็ยังมีการขุดอยู่นะครับผม โอ้โหเดี๋ยวเรา ไปขุดตรงนั้นดีกว่าไปขอเขาขุดนะครับ ตรงนี้เขาหากันเกือบหมดแล้วนะ เพราะเขาจะหาไปเรื่อยๆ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 นะครับ คือถ้ามาที่หลังก็ต้องไปจุดที่เขาอยู่ชุมกันเลย นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้พรานหมีก็ลงไร่ลงนานะครับ ยังไม่ได้ขึ้นป่านะ ขึ้นป่าก็อีกสักหน่อยนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดตาม EP การหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ วิถีชีวิตของชาวบ้านไปก่อนนะครับ ไอ้นุชได้บ่ มาแบ่งเธอหน่อย โอ้ นี่ครับผม เรามาเพาะ คนที่หาหอยหมานที่สุดใน ฤดูกาลนี้แล้วนะฮะ ไม่มีใครสู้นะฮะกับการหาหอยหาเห็ด หาอยู่หากิน หล่อ smart หากินหมาน
ไม่เห็นเลย
สิเลยเบิ่งแน่ ว้าคือหมานแท้ เอ็ดนเลยคือหากินหมานแท้ <laughs> เดี๋ยวสิแฟนลาดเอา โอ้โห
มันบ่เห็น
บ่เห็นบ่ เมื่อวานนี้ได้หลายอยู่บ่
วันนี้ได้สองคน
โอ้เมื่อวานได้2คลองนะฮะแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้บ่เป็นมาสายแต่ว่ามัน9 โมงแล้วจะมานะ
9 โมง มันมี9 โมง
เบิ่งนาฬิกาคือ9 โมงกว่าสิมานำมาแล้ว ประหยอดอย่างทาแล้วเฮาวะ
แต่น้ำปลาเต้
ไปครับผมหนึ่ง เราต้องหาเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปนะฮะถ้าหาคนเดียวนี่มันเงาเงาวังเวงวังเวงเราต้องไปเกาะกลุ่มแล้วก็เว้าพื้นกันนะครับ
เองเลยแต่ เองเลยแต่รู้ว่าอยู่พี่
เฮามอมาแต่เฮิรนมาต้องอยู่นี่
โมมาถึงไปจอม
มอมาแต่เฮิรนบ่ได้จากหุ่นจักว่าอยู่นี่นะ เป้าหน่วยใหญ่เนาะ
หอยใหญ่หอยใหญ่ หน่วยเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
หมดแล้วเนาะมันเหลือตาคนก็บ่จักเฮาว่านะ เดี๋ยวดอกนี้เด้จ้ะ บ่แม่นก็ขี้ดินซะบ่
ลึกแล้ว
เด้โอ้ได้อีกแล้วหมานเด้ซะ
โอ้ใหญ่ มันบ่หลาย อยู่หันกว่าโว้ยโทรศัพท์หน่วยห้าหน่วยมีไอ้
เตอร์ซีโนฮานอยพู ไทบ้านเขาบ่ได้มาโขคือเดี๋ยวบ่
เขาโคแล้วได้กูเขาโคหล่ำเขา
อ๋อไทบ้านเขาก็มาโขกันเนาะ
โคแล้ว
ฝั่งนางบุญได้สารบ่ได้ไปหาซะบ่
ฟังเลย
ฝั่งนางบุญ
มันบ่มี
โอ้
ไปแล้ว ไม่ได้ไปแล้ว
มีบ่แบบเป็นจุ่มเป็นจุ่มหัน
บ่มี ไอ้ของเข็นมันก็โถนครจุ่มผมดินก็จุ่ม
<laughs>
โอ้นี่
บ่อยากมาเนาะมื้อนี้
โคหมาย ว่าเนอะดับโอ้ยหน่วยโปรตีนโปรตีนนี่ลีได้
บ่มา สำนี้อะไรอยู่ทราบว่า
มีไหมมีไหม
ถ้าจุดไหนไม่ได้ก็ สับไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสับตามคะนา สับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะก็จะเอาเสียมจิ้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 มจนกว่ามัน จะมีนะครับแต่บางทีมันก็ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับบางครั้งก็กลับไปถึงบ้านก็เจ็บมือก็มีนะครับเจ็บแขนนะ ผมก็นอนจมอยู่ ประมาณ1วันนะครับตอนมาหา ขัวหอยช่วงแรกๆนะฮะก็โอ้โหเอวก็เจ็บนะครับมือก็เจ็บ ก็เลยพักผ่อน1วัน แล้วค่อยมาหาต่อนะครับ ก็จะสับสับสับไปเรื่อยตรงไหนมันมีก็ มันก็จะเสียงดังกรึกนะฮะ ก็ต้องลุ้นนะครับผม ก็ต้องลุ้นไปเรื่อยๆนะว่ามันจะมีหรือไม่มีนะ แต่ถ้าไม่มีก็จบนะครับ
โอ้ยบ่ได้มีเลย
นี่ครับผม โอ้ยบางหอยบางลูกนะครับมันก็จะเป็นตัวเล็กๆประมาณนี้นะ บางตัวมันก็ใหญ่นะครับผมนี่บางตัวก็จะรุ่นประมาณนี้ ถ้าเรา สับไม่ดีนะครับ สับหรือว่าเอาเสียมจุ้ยลงไปนี่ก็อาจจะโดนหอยนะครับผม เราก็ต้อง เสียบแบบเขี่ยค่อยๆนะฮะ สับสับสับลงไปค่อยๆภาษากลางก็ไม่แข็งแรงนะฮะ ภาษากลางพรานหมีก็ไม่แข็งแรง แต่พรานหมียังไม่ได้สักลูกนะฮะ อาศัย ถ่ายเสร็จแล้วค่อยหานะครับ เพราะว่าถ่ายไป ถ่ายไปสับไปนี่ก็มันยากนะฮะ มันมีใครถ่ายให้นะฮะต้องตั้งกล้องมันต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ก็คือมันสับไปด้วยตั้งกล้องด้วยมันยาก เดี๋ยวผมจะถ่ายวิถีชีวิต ของคนอื่น นะครับ ผมก็
เห็นบ่ เห็นลูก
ย้ายพอดย้ายพอดมันบ่อยากมีล่ะ
ก็สิหาไปทางนี้
มีแต่ห้อยเขาซะเบิ่งกว่าผู้
โอ้ยมือบ้าน
โอ้ยหาจะได้หน่วยเดียว เหนาซ้ำโอ้ยบ่ได้เหนาเนาะแตก โอ้ยหน่วยเดียวก็แตกซ้ำ อุตส่าห์เอาหน่วยแรกแหกมา นี่ไงหน่วยที่สอง ขุดเอาน้ำหลังเขาก็ได้อยู่นี่แหละ โอ้ยหอยเน่า โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัว กว่าจะได้แต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่าย ฮะเบิร์ดสามอุตส่าห์ได้ตัวเดียว มาเปลี่ยนแผนแล้วครับผม ก็คือ หาหอยไปด้วยขุดกระปูไปด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นขุดปูนาแล้วนะ เราก็จะขุด ไปเรื่อยๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าปูนามันเป็นยังไงนะฮะเราก็ต้องม้างรูมันก่อนนะอันดับแรกนี่ครับผม ม้างรูแล้วก็จะขุด เนี่ยเจอแล้วครับผม รู้สึกว่าจะเจอตัวปูแล้วนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่ไงครับผม ปูนา โอ้โห ตัวกระจิลิด ตอนแรกคิดว่าตัวจะใหญ่นะเห็นว่ารูมันใหญ่นะที่ไหนได้ตัวกระจิลิดเอง เดี๋ยวปล่อยมันไปนะครับ นี่ก็จะมีรูของชาวบ้านที่มาหาขุดเหมือนกันนะครับนี่ ชาวบ้านก็จะมาหาขุดปูนานะครับ เขาก็จะไปขายถุงละ20 บาทนะครับผม ประมาณ10 กว่าตัว ไหนเอ่ยหอยมันค่อนข้างที่จะอยู่ลึกนะครับ บางตัวก็จะอยู่แบบ ตื้นๆนะครับแต่บางตัวมันก็จะอยู่แบบลึกมากนี่ตรงนี้นี่ลึกนะครับ เดี๋ยวก็จะ เฮ้ยนี่เจออีกแล้วครับผม ไหนเอ่ย เมื่อกี้เหมือนสับโดนนะครับ นั่น โดนก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะเพราะมัน เป็นโอ้นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับผม เจอแล้วนะ ได้หลุมละตัวสองตัวนะครับผม ไม่ได้เยอะนะ ขาดครึ่งครับอันนี้คือขาดครึ่งนะเพราะว่าสับไปโดนเฉยๆ ถ้าเราสับแรงเกินไปนะครับมันก็จะ ไปโดนตัวหอยนะครับ คือ เราต้องสับเบาๆตลอดนะฮะ เพราะว่าเราก็ต้องลุ้นว่าตรงไหนมีหอยหรือไม่มีหอยนะครับบางทีเราจิ้มลงไปแรงๆแบบนี้เนี่ย มันก็จะโดนหอยแบบแตกไปเลยนะครับ แล้วถ้ามันแตกปุ๊บ เศษดินก็จะเข้าไปอยู่ตรงหอย เวลาเรากินมันก็จะแบบ บ้านผมเรียกว่ามันหัดนะครับหัดขี้ดินนะ มันก็จะเคี้ยวขี้ดินแล้วมันก็จะไม่ฟันเราแตกไปเลย มาครับผม ขุดปูนาต่อนะตอนนี้ เหมือน หอยได้น้อยนะครับก็เลยต้องขุดปูนาเพิ่มไปนะ วันนี้ก็จะ แกง หอยใส่ผักกีเลิศนะครับ นี่ขุดแป๊บๆก็จะได้น้องปูมาแล้วนะ เฮ้ยน้องปู นี่น้องปูครับผม ได้มาแล้วนะ เราก็จะใส่ข้องไปเลยนะครับ เราก็จะไปหารูใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังหาหอยแล้วก็ขุดกระปูนะครับผม หาหอยแล้วก็ขุดปูนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ รถผมก็อยู่นู่นนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะ ผมก็จะหาขุดตรงบริเวณนี้แล้วก็จะเลาะเลาะเลาะไปจนถึงรถนะครับเมื่อถึงรถแล้วก็จะกลับ นะครับผม หอยก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ ส่วนปูนั้นก็เพิ่งได้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับก็จะหาเพิ่มไปอีก ไม่มากนะครับปูนานะก็จะเอาไปแกงใส่หอยเหมือนกันนะครับตอนแรกว่าจะขายก็คงไม่ได้ขายแล้วนะครับ เอาไปแกงดีกว่านะ เดี๋ยววันหลังค่อย มาหาไปขายด้วยนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครอยากอุดหนุนหอยของพรานหมีก็สามารถ inbox มา ทางข้อความได้เลยนะครับ หอยก็กิโลละ70 บาทนะครับผม70 บาทนะ กว่าจะ มาครับผม หาปูนาไปด้วยกันนะ นี่ ผมขุดแป๊บๆนะผมขุดแป๊บๆก็ได้ตัวน้องปูมาแล้วนะ ต้องเอา น้องปูออกจากรูก่อนนะครับ น้องปูนี่ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆเลยแต่ว่า เวลาจับน้องปูนะครับก็ต้องระวังระวังนะครับ เดี๋ยวมันจะตอดเอานะ นี่ครับผม นี่ถ้าไม่ระวังมันก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ออกมาละ น้องปูนะครับผมน้องปู ทำเป็นเล่นนะครับผมกัดจริงๆแล้วรอบนี้ เดี๋ยวปล่อยมันก่อนฮะเอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้โหไป นี่ครับผม ต้องปล่อยน้องปูไปนะต้องจับระวังคือถ้าจับไม่ระวังมันจะ กัดเรา นี่เรียบร้อยครับผมรูนี้ แล้วก็ผมเห็นอีกรูนึงนะฮะ ช่วงนี้ปูมันก็ มันๆนะหมายถึงว่ามันๆก็คือ ปูมันอร่อยนะครับช่วงนี้ มาเดี๋ยวมาขุดรูนี้ต่อนะฮะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน นี่ ก็จะขุด จริงๆคือปูมันค่อนข้างที่จะลึกอยู่พอสมควรนะฮะ โอ้โหดินก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เอ้า เหมือนรูหลอกนะฮะ ปูไม่เห็นนะเหมือนรูหลอก โอ้โห ปูมันก็หลอกนะผม ตอนแรกก็ว่าจะเป็น รูปูที่มีปูนะฮะแต่ขุดไปเรื่อยๆคือมันหลอกนะฮะ เนี่ย มันหลอกชัดๆนะปูนี่ ไหนรูนี้ล่ะ รูนี้มีไหมเอ่ย โอ้น่าจะเป็นตัวเล็กมันนะครับรูนี้น่าจะเป็นตัวเล็ก เราต้องหารูที่มันแบบ ใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆเราก็จะได้ปูตัวใหญ่ๆนะ ก็จะหาตาม ทุ่งนานะครับผมนี่ตามท้องทุ่งนาไปเรื่อยๆนะโอ้ อันนี้มันตายแล้วนะครับผมนี่น่าจะ แก่ตายหรือไม่ก็โดนสัตว์อื่นทำร้ายนะฮะ เนี่ยตายแล้วจนเน่าแล้วฮะ โอ้โห แดดสุดยอดแดดนะครับผมมันไม่เท่าใดนะครับผมมาไม่เท่าใดก็ชวนกลับแล้วนะ นี่ พี่ๆก็ชวนพากันกลับแล้วนะครับ สิเมอหายังบ่ได้มีเพิ่มมาอยู่สิเมอผู้เดียวซะบ่
เอ้ยเจ๊ก อีจอมมันชิเมอแล้ว
พากันกลับแล้วครับพากันกลับแล้ว
แนวใด
เอาสิเมอก็เอิ้นเข้าเมอตัว
บ่แล้วคันว่าเมอเลย โคบ่หรือแนวใด ไปไปไป ไปเมื่อละ ไปแบบนี้บอก
เขาได้หลายเขาก็นั้นแหล้วเนาะ